วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของข้อดีของการไปเรียนต่อมัธยมที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่เบสอีกครั้งใน GENT Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของข้อดีของการไปเรียนต่อมัธยมที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับ ในปัจจุบันเนี่ยผู้ปกครองคนไทยแล้วก็น้องๆคนไทยนะครับนิยมไปเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์กันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันนะครับ ข้อแรกเลยครับ ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยนะครับ ผู้คนมีความอบอ้อมอารีเนาะมีความใจดีนะครับ แล้วก็การเป็นอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยแรก ๆ ที่ผู้ปกครองมักจะตัดสินใจในการพิจารณาเลือกประเทศในการส่งบุตรหลานไปเรียนต่างประเทศก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้เต็มๆเลยครับสำหรับอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ผู้ปกครองมักจะส่งบุตรหลานไปเรียนที่นิวซีแลนด์ก็คือว่าโรงเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยสามารถที่จะรับเด็กต่างชาติเข้าเรียนในโรงเรียนรัฐบาลได้ หรือว่าเข้าเรียนในโรงเรียนเอกชนก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองจะมี option ละว่าจะไปโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทั้งโรงเรียนรัฐบาลและเอกชนเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่พักนะฮะไม่ว่าจะเป็น host family หรือหอพักประจำก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย option ในการเลือกโรงเรียนเนี่ยก็มีความหลากหลายเช่นกันนะครับสำหรับการส่งบุตรหลานไปเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับผมปัจจัยที่สามนะครับข้อดีของการไปเรียนที่นิวซีแลนด์ก็คือความยืดหยุ่นของการศึกษาในระดับมัธยมนะครับน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามใจชอบและตามความถนัดเลยนะในระดับชั้น Year สิบเอ็ด Year สิบสอง หรือ Year สิบสาม นะครับอาจจะมีข้อกำหนดบางอย่างนะครับเช่นจะต้องเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับ Numeracy สิบ หน่วยกิต Literacy สิบ หน่วยกิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยน้องสามารถเลือกที่จะเรียนวิชาไหนก็ได้ตามต้องการขอให้เก็บหน่วยกิตครบตามที่เขากำหนดนะครับอันนี้คือข้อดีของการศึกษาในระบบนิวซีแลนด์ครับเพื่อที่ให้เด็กค้นหาตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าอยากจะเรียนอะไรต่อไปตั้งแต่อยู่ในระดับมัธยมเลยทีเดียวครับผมนอกจากนั้นวิชาเรียนนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆเนาะจะมีในส่วนที่เป็นวิชาการนะครับ academic ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาเลขวิชาวิทยาศาสตร์วิชาสังคมวิชาอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เราเรียนกันโดยทั่วไปนะครับหรือจะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับพวกกึ่งกึ่ง vocational หรือว่าเป็นอาชีวะหน่อยๆนะครับเป็นวิชาที่ใช้ปฏิบัติจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนในเรื่องของการทำอาหาร การเรียนเรื่องของการโรงแรม การเรียนเรื่องของการทำ film making รวมถึงการเรียนในเชิงของ business economics accounting ซึ่งคอร์สเรียนต่างๆเหล่านี้จะมีการเรียนการสอนในระดับมัธยมกันเลยทีเดียวนะครับทำให้เด็กๆได้มีโอกาสค้นหาตัวเองในสิ่งที่ชอบตั้งแต่ตอนนี้เลย นอกจากนั้นนะครับสำหรับผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับเมื่อน้องไปเรียนแล้วอยากจะให้กลับมาต่อปริญญาตรีที่ประเทศไทยในหลักสูตรนานาชาติ น้องก็สามารถไปเรียนได้จนถึงระดับชั้น Year สิบสอง เนาะไม่ต้องเรียน Year สิบสาม และก็สามารถโอนหน่วยกิตมาเทียบเกรดกับที่ประเทศไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโอนหน่วยกิตระหว่างหลักสูตรของนักเรียนที่จบมัธยมในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีความยุ่งยากใดๆเลยนะครับเพราะนั้นนี่คืออีกจุดหนึ่งว่าทำไมประเทศนิวซีแลนด์ถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งครับผม นอกจากนั้นนะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายในการไปเรียนโรงเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์เนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสน กว่าบาทถึง เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับโรงเรียนรัฐบาลและอยู่กับ host family ถ้ากรณีเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับราคาค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปตามอัตราของแต่ละโรงเรียนนะครับนอกจากนั้นประเภทของที่พักก็จะส่งผลต่อราคาด้วยนะครับถ้าอยู่กับ host family ราคาก็จะอาจจะถูกหน่อยโดยเปรียบเทียบกับอยู่กับหอพักนักเรียนนะครับแต่อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับในการไปเรียนโรงเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์ครับ ทีนี้มักจะมีคนบอกว่าอุ้ยไปเรียนโรงเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยเรียนไม่ยากเลยวิชาการอาจจะไม่ค่อยแข็งแต่ในความเป็นจริงนะครับไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับเป็นเพราะว่าทางที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขามีความยืดหยุ่นของการศึกษามากกว่าที่ตอบโจทย์เด็กทุกๆคนนะครับเด็กบางคนเก่งวิชาการบางคนไม่เก่งวิชาการหรือบางคนกลางๆอยู่ทีนี้ถ้าเด็กคนไหนที่อาจจะเก่งวิชาการมาหน่อยในที่นิวซีแลนด์ตอนนี้เขามีหลากหลายหลักสูตรครับหลักสูตรหลักๆของเขาคือ เอ็น ซี คิว เอ นะครับก็คือหลักสูตรของโรงเรียนทั่วไปในประเทศนิวซีแลนด์ของเขาเองนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของหลักสูตร ไอ บี ในหลักสูตรของ A-Level ด้วยนะครับสำหรับบางโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนนะครับดังนั้นน้องคนไหนที่อยากจะเน้นเรื่องของวิชาการก็อาจจะพิจารณาโรงเรียนที่มีการเปิดการเรียนการสอนในระดับ A-Level หรือว่า ไอ บี นอกจากนั้นนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนในหลักสูตร เอ็น ซี คิว เอ นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะไม่เก่งวิชาการเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในหลักสูตร เอ็น ซี คิว เอ เนี่ยเขามี level มีเกรดของเขาเหมือนกันนะครับโดยเกรดเนี่ยจะแบ่งตั้งแต่ non achieve achieve merit แล้วก็ excellence นะครับเขาจะมีสี่เกรดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าน้องคนไหนเนี่ยเก็บเกรดได้ merit กับ excellence เยอะๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมุติถ้าได้ merit หรือ excellence เกินขึ้นไป ห้าสิบ หน่วยกิตขึ้นไปใน หนึ่ง ปีการศึกษานะครับน้องจะได้รับการ endorse หรือว่าได้รับการประทับตานะนอกจากการ endorse ในภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับในแต่ละปีแล้วเนี่ยมันยังจะมีการ endorse ในลักษณะของรายวิชาด้วยนะครับการ endorse รายวิชาเนี่ยน้องๆจะต้องได้หน่วยกิตในส่วนของ merit หรือ excellence เนี่ยอย่างน้อย สิบสอง หน่วยกิตขึ้นไปนะครับโดยอาจจะต้องมีหน่วยกิตจาก internal และ external ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่เบสไว้อธิบายในรายละเอียดต่อไปเพราะมันค่อนข้างลึกเนาะสรุปง่ายๆในส่วนของระบบ เอ็น ซี คิว เอ เนี่ยเขาก็จะมีระบบที่เรียกว่าคล้ายๆเกียรตินิยมเนาะการ endorse เนี่ยคือ endorse ว่าจบปีคุณได้เกียรตินิยมระดับ merit หรือ excellence นะครับในภาพรวม และในรายวิชาเนี่ยคุณก็อาจจะมีบางวิชาที่คุณได้ merit excellence เยอะๆก็จะได้รับการ endorse นะครับนั้นเนี่ยจริงๆเด็กหลายๆคนที่พี่เบสส่งไปนะครับก็ไปเรียนนิวซีแลนด์แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยไปเรียนที่นิวซีแลนด์แล้ววิชาการไม่แน่นจริงๆไม่จริงนะครับแต่ว่าเขาตอบโจทย์น้องๆในทุกๆความสามารถแล้วก็เน้นให้น้องค้นหาตัวเองครับและก็เรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับนี่คือข้อดีของการไปเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์ครับ แล้วในโอกาสต่อไปเราจะมาพบกับข้อมูลอื่นๆนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ